ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงนางพญา5ราศีรวยรับทรัพย์ ชีวิตมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ดวงราศีจับ นับเงินล้าน อันดับหนึ่งชาวราศีพิจิก ดวงการงานมีความมั่นคงดี ช่วงนี้จะมีเหตุปัจจัยเข้ามากระทบบ้าง เช่นเรื่องต้องตัดสินใจ หรือเตรียมการในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่าดวงชะตาจะประสบความสำเร็จไร้ซึ่งความกังวล เพราะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ ส่วนดวงการเงินนั้น ฐานะทางการเงินดี มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่มาจากความขยันอดออมที่คุณทำมา คุณจะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน นอกเหนือจากนี้ชีวิตทางด้านอื่นๆ ความรัก คนโสดจะพบรักคนถูกใจ และมีเนื้อคู่เข้ามา ส่วนคนมีแฟนแล้วจะได้ขยับขยายสถานะอาจจะมั่นหมายกัน อันดับ2สำหรับชาวราศีตุล ด้านการงาน งานของคุณไปได้ดี เกิดความราบรื่น แถมได้รับความช่วยเหลือ มีเพื่อนร่วมงานดี หุ้นส่วนดี มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น และคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ หากมีปัญหาอะไรลังเล ขอให้มีสติเข้าไว้ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดี ดวงการเงินดี ได้รับการดูแลและสนับสนุน ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน มีรายได้ดี กำไรปัง ช่วงนี้มีโชคลาภทางด้านการเงิน ด้านความรักของชาวราศีตุล คนโสด ถึงเวลามีความรักแล้ว คุณจะพบเจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกัน ดังนั้นจะพูดจะจาต้องพูดกันดีๆ อันดับ3ชาวราศีกัน ด้านการงาน กิจการงานดีขึ้น และมีโอกาสที่จะมีความขยับขยายทางด้านการงานสูงขึ้น คุณจะมีไอเดียใหม่ๆ แถมเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างได้อีกด้วย หากใครเป็นเจ้าของกิจการ จะมีโอกาสที่จะได้บริหารการงาน เกิดผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ความมั่นคงทางด้านการงานจะดีขึ้น ส่งผลทำให้การเงินเกิดความมั่นคง มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสจะได้เงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนดวงความรักนั้น คนโสดมีเสน่ห์เป็นที่หมายปอง หากใครพบเจอก็หลงชอบได้ ส่วนคนมีคู่ต้องระมัดระวัง อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง อันดับ 4 ชาวราศีธนู ด้านการงานดีและจะมีสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ยอดขายหรือยอดประกอบการดีขึ้น เพราะคนรุ่นก่อนทำรากฐานไว้ดี หากคุณสานต่อจะต้องรับมือให้ดี เพราะจะมีโอกาสได้ผลกำไรดีเยี่ยม แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยให้คำแนะนำและให้คำช่วยเหลือคุณอยู่ ทำให้กิจการการค้าการขายก้าวหน้าอย่างเต็มที่ ในนอกเหนือจากนี้คนที่ทำงานประจำมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือได้โบนัสก้อนโต การเงินถือว่าสดใส มีกำไร ยิ่งขยันยิ่งได้ ยิ่งเก็บยิ่งรวย ช่วงนี้จะมีเงินเก็บมากล้น ด้านความรักนั้น คนโสดจะมีแววสมหวัง ส่วนคนมีคู่แล้ว มีแววจะได้แต่งงาน สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ด้านการงานดี กิจการจะสำเร็จและมั่นคง บางคนได้ขยับขยายธุรกิจ งานบรรลุเป้าหมาย เกิดความก้าวหน้ามั่นคง ลูกค้ามากหน้าหลากตา ทำให้การค้าการขายรอบนี้ มีผลกำไรเทน้ำเทท่า เงินทองมาในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีกำไร เงินไหลเข้าเวียนออกดี มียอดขายดี มีโอกาสที่จะมีรายรับตรงๆ มีทรัพย์สินเงินทอง บ้าน รถ ที่ดิน ช่วงนี้จะมีรายได้สูงมาก ส่วนด้านความรักนั้น คนโสดจะมีโอกาสพบคนคุย ส่วนคนมีคู่มีสิ่งอยากทำหลายสิ่ง เช่น ไปทำกิจกรรมด้วยกัน บางคนอาจจะไปออกเดทเพิ่มพูนความรักมากยิ่งขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตรึกตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ